สวัสดีครับคนดูนี่ก็เป็นหน้า Tweak ที่ผมได้อธิบายไว้แล้วก็ TCP/UDP เวอร์ชัน Simple กับ Advanced มันมีตั้งค่าเยอะมากครับ แล้วทีนี้ผมผมเองก็ไม่รู้จะเลือกใช้ตั้งค่าไหนว่ามันจะดีหรือว่ามันจะส่งผลไง ผมก็เลยมีเว็บ Packet Loss Test มาที่ผมใช้ลอง ตรงนี้ก็เป็นแอปนะครับ มีหลายแอปมาก แต่ก็ไม่ได้มีทุกเกม เช่นผมเล่น Valorant ผมก็จะเลือกที่มันคล้ายกับ Valorant เช่น ซี เอส สอง ผมก็กดตรงนี้ไป ส่วนไอ้ตรง using นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ ส่วนคนดูที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็จะมาที่ World Ping Test ตรงนี้กัน แล้วก็มากด Start แล้วของผมเนี่ยผลปรากฏออกมาคือสิงคโปร์ ping มันน้อยที่สุดผมก็จะมาเลือกสิงคโปร์ในตรงนี้ จากนั้นผมก็กด Start Test ไปแล้วก็รอสักพักนะครับ ตรงกลางก็คือ Packet Loss ทั้งหมดนะครับ ส่วนไอ้ฝั่ง Upload ก็ Upload Packet Loss ฝั่ง Download ก็ Download Packet Loss และไอ้ฝั่งขวามือสุดครับ Rate Packet ก็คือสมมุติง่ายๆ เช่นผมไปทำงานสายเงี้ย แต่ผมก็ไปทำงานนะ ตรง average latency นะครับก็คือค่า ping โดยเฉลี่ย ส่วนไอ้ตรง average jitter นะครับก็คือค่าเฉลี่ยของ ping ที่มันกระตุกขึ้นกระตุกลง เลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะเป็นเราเตอร์ที่เขาแนะนำว่ามันมีฟังก์ชันมัน support มันทำอะไรได้บ้าง ต่อไปเป็นการ test bufferbot ครับ ตรงนี้กด test ปุ๊บอาจจะใช้เวลาถึง ห้า นาทีสำหรับบางคนเลย ผมข้ามตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผม test อาร์ เอส เอส ระหว่างเปิดกับปิดนะครับ ผมก็จะเอาผลลัพธ์ของทั้งสองเนี่ยมาใส่ใน Google Sheet มาเปรียบเทียบกันไปเลยว่าอะไรมันจะดีกว่ากัน แล้วคุณสนใจตั้งค่าไหนคุณสามารถที่จะเอาไปลอง test หรือว่าไปลองทดสอบในเว็บสามเว็บนี้ได้นะ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าในคลิปนี้ใช้เวลาอธิบายหนึ่งนาทีกว่า แต่ถ้าคุณไปทำจริงๆอาจจะใช้เวลาเป็นวันเป็นสัปดาห์เลยก็ได้ ผมขอให้คุณโชคดีกับการทดลองที่คุณสนใจนะครับ เจอกันครับผม